จริงๆตอนเริ่มครั้งแรกเลยจริงๆพูดตรงๆก็คือคงอยากรวยนะครับ
ค่ะ
เออแต่พอลงทุนไปแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเราได้เห็นประโยชน์ของการลงทุนนะจริงๆการลงทุนเนี่ยเราจะได้เห็นเรื่องของเรื่องของเวลาถ้ายอมรับจริงๆเราเนี่ยเมื่อเราเกษียณอายุไปแล้วเนี่ยเราจะได้เวลาคืนมา
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครก็แล้วแต่ที่ตัดสินใจลงทุนในตลาดหุ้นจนถึงจุดที่รายได้จากการลงทุนเนี่ย cover ค่าใช้จ่ายหมดแล้วเนี่ยเราก็เรียกว่าเกษียณเนาะซึ่งแล้วเราก็จะมีเวลาว่างมากเลยมันจะไม่เหมือนกับเจ้าของธุรกิจที่อาจจะเหนื่อยหน่อยจะต้องดูแลลูกน้องอันนี้เราจะอยู่กับตนเองอ่าเพราะงั้นเนี่ยผมถือว่าก็เลยเห็นประโยชน์ตรงนี้แหละเรื่องของเวลานะครับก็เลยตัดสินใจเนี่ยที่จะคงไม่ทำธุรกิจแล้วล่ะอ่า
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อเลิกลงทุน
เลิกเลยเป็นเลิกเป็นนักลงทุนดีกว่าอ่าอันนี้เป็นที่มาจริงๆคุณค่าของเงินจริงๆแล้วเงินเนี่ยมันก็มีความจำเป็นสำหรับสิ่งที่ต้องใช้เงินซื้อเนาะ
ค่ะ ค่ะแล้ว ค่ะ
นะครับจริงๆแล้วเงินมันมีหลายหลายความหมายมากเลยนะครับจริงๆแล้วเงินเนี่ยผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีก่อนนะ
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันใช้ประโยชน์อะไรมากมายเลยแต่ว่ามันจะมีคุณค่ามากขึ้นถ้าเราสามารถเอาเงินไปลงทุน
ค่ะ
มันก็เป็นมันก็สามารถเขาเรียกว่าเงินต่อเงินนะครับ
อืม
ก็สามารถเป็นประโยชน์ได้ในขณะเดียวกันนะเงินน่ะก็เป็นสิ่งที่ชั่วร้ายได้
อืม
โดยที่ขึ้นอยู่กับคนใช้นะจริงๆหลายๆคนจะโทษว่าเงินไม่ดีแต่จริงๆเงินไม่ใช่ไม่ดีแต่คนใช้ไม่ดี
โอ้จริงๆอยู่ที่บุคคลที่ใช้เงินใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ พอพูดถึงค่าของเงินเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคนเลย
ค่ะ
ถ้าคนที่เลือกใช้เขาไปในทางที่ดีมันจะเกิดประโยชน์มากมายแต่เช่นเดียวกันนะครับเงินจะทำให้เราเรียนรู้ว่ามันมีหลายอย่างเช่นเดียวกันในชีวิตเราอ่ะที่ใช้เงินซื้อไม่ได้ซึ่งสิ่งนั้นก็มีค่ามากกว่าเงินทองนั่นเองจริงๆถ้าผมชอบจริงๆผมชอบนักลงทุนหลายคนมากนะเพราะว่าอ่านมาแต่จริงๆที่ชื่นชอบก็จะเป็นวอร์เรน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บัฟเฟตต์เนี่ยก็ชื่นชอบนะครับเพราะว่า
อืม
พอเราศึกษาเขาลึกๆเนี่ยเราได้ทราบว่าจริงๆเขาเองเนี่ยไม่ใช่แค่ลงทุนคือเขาเก่งทุกๆอย่างครับลงทุนในทุกๆสินสินทรัพย์ทุกประเภทและเป็นคนที่แบบอัจฉริยะและที่สำคัญคือสมถะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าอันนี้สุดยอดมากชอบมาก จริงๆ ถ้าเราจะเป็นนักลงทุนหน้าใหม่นะสิ่งที่สำคัญคืออยากให้เราเริ่มต้นจากวิธีคิดที่ถูก
ค่ะ
ครับว่าใครที่บอกเราว่าโลกแห่งความมันสวยหรูแค่ไหนเนี่ยจริงๆแล้วโลกแห่งการลงทุนมันไม่ได้สวยหรูนะบอกก่อนมันเป็นสิ่งที่คุณต้อง เอ่ออยู่กับมันอย่างยาวนานผมเรียกว่านานยากแล้วก็ต้องเปลี่ยนตัวเอง
ค่ะ
ใครที่จะมาเป็นนักลงทุนน่ะต้องรับสามอย่างนี้ได้
ค่ะ
ยาวนานเพราะว่ามันเรื่องของกำไรทบต้นต้องใช้เวลายาวนานเรื่องของความยากเพราะว่าคนที่ประสบความสำเร็จในตลาดหุ้นจริงๆอ่ะมีส่วนน้อย ต้องเปลี่ยนตัวเองเพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะมีนิสัยหรือมีวิธีคิดที่ถูกต้องหรอกเพราะงั้นเราต้องเปลี่ยนตัวเองให้ได้นะงั้นถ้าผ่านสามอย่างนี้ได้ก็สำเร็จแน่นอน